มาออกแล้ว ขณะนี้ เจ้าต้มเตี้ยมเป็นตัวนำคู่กับขจรเพชร โกลเด้นฮอสเป็นตัวที่สามถัดไปเป็นน้องก้อง น้องปั้น ที่ไปสี่ขณะนี้ขจรเพชรผ่านขึ้นมาเป็นตัวนำเจ้าต้มเตี้ยมเป็นตัวที่สองโกลเด้นฮอสที่สามถัดไปเป็นน้องก้องและน้องปั้น ไปสามขณะนี้ เจ้าต้มเตี้ยมผ่านเข้ามาเป็นตัวนำคู่กับขจรเพชรแล้ว โกลเด้นฮอสเป็นตัวที่สามถัดไปเป็นน้องก้องและน้องปั้น ที่โค้งไปสิวออกทางตรงขณะนี้ เจ้าต้มเตี้ยมเป็นตัวนำคู่กับ โกลเด้นฮอสน้องก้องเป็นตัวที่สามขณะนี้น้องก้องผ่านเข้ามาเป็นตัวนำแล้วน้องก้องเป็นตัวนำโกลเด้นฮอสเป็นตัวที่สองขณะนี้น้องก้องเป็นตัวนำโกลเด้นฮอสเป็นตัวที่สองขจรเพชรเป็นตัวที่สาม ผลการแข่งในเที่ยวที่หนึ่ง น้องก้องหมายเลข3ชนะที่1เวลาวิ่ง1นาที 10.15 วินาทีโกลเด้นฮอสหมายเลข5ชนะที่2เวลาวิ่ง1นาที 11.16 วินาทีน้องปั้นหมายเลข2ชนะที่3เวลาวิ่ง1นาที 12.04 วินาที